<laughs> ยกไม่ขึ้นใช่ไหมลากไปเลย เออ สามรอบแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้วนี่นี่นี่ ออกแล้ว ร้อยห้าแรงของเราต้องกรอกน้ำมัน ถึงจะยกผานขึ้น กรอกลงปั๊มแบบนี้ กรอกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยติดเครื่องเดี๋ยวก็จะยกหางยกผานหน้าขึ้น ถ้ามันยกขึ้นมันจะน้ำมันจะพุ่งออกนี่ใช่ไหม
ใช่ พุ่งปุ๊ดเลย
น้ำมันเริ่มยุบลงไปแล้ว ติดเครื่องใช่ไหม
เครื่องไปเรื่อย
เสียงดังวีวีวีมาแล้ว
ๆไม่ปี๊ดเลย
ยังไม่ขึ้น น้ำมันหายไปเลย กรอกมาอีก สามรอบแล้ว ออกแล้วออกแล้วสามรอบแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้วนี่นี่นี่ อ่าหางขึ้นได้ เอาลงเนื้อเอาลงเอาลง
ไม่ลงแล้วมันเบา
หางไม่ลงผ่านหน้าผ่านหน้าเหรอ พอหยอดน้ำมันเสร็จแล้วก็ผ่านหน้าผ่านหลังขึ้นได้ เออร้อยห้าแรงเรานี้เอาใจยากจริงๆเลย น้ำมันพุ่งเต็มตาเลยพี่ <laughs> เออเนาะ <laughs> ยกไม่ขึ้นใช่ไหมลากไปเลย เออ แน่นอนเลย
สี่หมื่นห้าหมื่น